แล้วครับมาแล้วพี่น้อง มีคนถามเข้ามาเยอะนะครับว่าใช้ เกียร์ยังไง ของเรานะครับใช้เกียร์ตัวนี้เป็นเกียร์ฝาก มีเดินหน้าถอยหลังเกียร์ slow ตัวหลัง เพื่อใช้ดันหนัก ตอน บรรทุกหนักนะครับ เป็นเกียร์ฝากนะครับอันนี้เป็นรถจีนเข้าพอดีเป๊ะทุกส่วน ไม่มีตัดต่อครับ พอดีของเราไม่ได้ใช้โซ่นะครับเป็นเกียร์ฝาก ช่วงล่างก็จะแน่นๆหน่อย นี่ ครบครับ เป็นเพลายาวนะครับเพลายาวเจ็ดสิบ เซนติเมตร บรรทุกกันหนักๆไปเลยไม่ต้องกลัว เครื่องไปไม่ไหว ไหวแน่นอนครับ เกียร์ฝากตัวนี้ไม่มีเกียร์สโลว์นะครับมีแค่เดินหน้าถอยหลัง กำลังใช้กำลังของรถครับ